สวัสดีนะครับ อยู่กับโปรเสริมมือถือเกมบน YouTube อีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งกันในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2563 นะครับ รัฐบาลและกสทชนะครับ ร่วมกับ 5 ค่ายมือถือนะครับ ได้แก่ AIS นะครับ TrueMove นะครับ DTAC ครับ TOT และ CAT ครับผมโอเคนะครับ รัฐบาลกสทช ร่วมกับ 5 ค่ายมือถือนะครับ เปิดให้ประชาชนนะครับ รับสิทธิ์โทรฟรีทุกเครือข่ายได้ 100 นาทีนะครับ ท่านสามารถกดรับสิทธิ์นะครับ โทรทุกเครือข่าย 100 นาทีได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะครับ โดยการกดดอกจันนะครับ ดอกจัน 170 ดอกจัน เลขบัตรประชาชน 13 หลักสี่เหลี่ยม และก็ทำการโทรออกนะครับ เริ่มใช้งานได้ทันทีนะครับ หลังจากได้รับ SMS ยืนยันนะครับ ใช้งานได้นะครับใน 45 วันนะครับ โทรได้ 100 นาทีนะครับ ภายใน 45 วันนะครับ สิทธิ์ที่จะได้รับนะครับก็คือนะครับ รับสิทธิ์ได้สำหรับประชาชนนะครับ คนไทยทุกคนนะครับ นั่นก็คือคนที่มีบัตรประชาชนของคนไทยนั่นเองนะครับ 1 สิทธิ์ต่อ 1 ค่ายนะครับ 1 สิทธิ์นะครับ 1 เลขบัตรประชาชนนะครับ รับสิทธิ์ได้แค่ 1 ค่ายนะครับ โอเคเลือกนะครับก็คือรับสิทธิ์ได้แค่ 1 ค่ายนะครับ เลือกค่ายไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็คืออย่าลืมนะครับแชร์นะครับ บอกต่อให้เพื่อนๆได้รับรู้กันนะครับ ในช่วงของวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 63 กดรับสิทธิ์โทรฟรี 100 นาทีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ